หลวงตาพอแนะนำวิธีที่ทำให้เวลาเราสวดมนต์แล้วมันเห็นผลแบบเร็วทันใจได้ไหมคะ
โอ้ย ยากฮะ มันไม่เหมือนดูหนังนะ ไม่เหมือนเราเสพรูปรสกลิ่นเสียงนะ พอเราดูแล้วมันก็เพลินเลยนะ แต่สวดมนต์ใช้เวลานานนะ ทำไมต้องใช้เวลานานนะ เพราะเราติดโลกมานานไง กี่ภพกี่ชาติก็จะติดรูปรสกลิ่นเสียงนะ ใช่ไหม ไม่ได้ทำกรรมฐานนะ มันจะไม่จะไม่ติด
แล้วตัวชี้วัดที่แบบว่า เอ๊ะสวดมนต์มาแล้วเห็นผลเนี่ยหลวงตา
<laughs> เห็นผลเหรอ <laughs> ถ้าจิตมันเบานะฮะ จิตเบานะ จิตเบาจิตพรหมนะฮะ จิตไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละ ถึงรำคาญก็ไม่นาน นั่นน่ะ หลวงปู่ท่านให้ไปที่จุดนั้น ถ้าไปจุดนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาทั้งหมดเวียนว่ายตายเกิดจบ จบ จบตรงนั้นแหละ
คือคือจิตสบายปุ๊บปัญหาจบหมดเหรอคะ
หมด จิตมันเบาแล้วฮะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงอะ ถึงรำคาญก็ไม่ดาน ไม่นาน มันมีที่พัก เข้าใจไหม มีปัญหามันก็เข้าพักกันตรงนั้น
คำว่าเข้าพักคือพอมีปัญหาปุ๊บมันเหมือนสวดมนต์ไปก่อนแล้วเงี้ยเหรอคะ
มัน มันรู้อยู่แล้วฮะ อะไรจะเกิดมันรู้ มันหลบไปก่อนอยู่แล้วฮะ นี่ประโยชน์ตรงนี้ฮะ ประโยชน์มากฮะ เวลาตายมันก็ไปก่อนแล้ว มันไม่อยู่แล้วฮะ อย่าลืมเราควบคุมมันอยู่นะฮะ ถ้าเราไม่ฝึกมันเนี่ย ลำบากนะฮะ ทนไม่ได้นะฮะ เราปวดฟันทุกวันเนี่ย ปวดหัวปวดฟันปวดท้อง สวดมนต์ไปด้วยถามว่าปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ฮะ บางคนปวดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง เพราะสวดมนต์อยู่ จิตอยู่ที่พระ <laughs> ใช่ไหม จิตควบคุมธาตุ แต่จิตอยู่ที่พระ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ความเจ็บ ถามว่ามันเจ็บร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ บางครั้ง พอสวดปั๊บนอน ตื่นขึ้นก็หายแล้ว ปวดก็หาย บรรเทานะ มันเป็นบรรเทา เพราะนั้น ในยุคปัจจุบันเนี่ย ยาอย่าไปกินเยอะนะ ยา ยานะ ยาที่เขาขายตามร้าน อย่าไปกินมาก เป็นนิดๆหน่อยๆอย่าไปกิน ท่านให้สวดมนต์เอา ท่านให้สวดมนต์ ท่านให้สวดบ่อยๆจะเข้าใจนะ